<laughs> จักรจี้จักรจี้ใช่ไหมตอนที่นวด อาร์ เอฟ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ตอนนี้
นอนพักได้ไหม
คนไข้จักรจี้ไหวไหมคุณจอยไหวไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ <laughs> จักรจี้เหรอ ถ้าไม่ไหวแจ้งพยาบาลได้เลยนะ
ค่ะ
อืมมันจะรู้สึกอุ่นๆแล้วก็จักรจี้จักรจี้อย่างเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะอุ่นๆแล้วเดี๋ยว
หรือว่าปกติเป็นคนบ้าจี้เหรอ
เป็นคนบ้าจี้ค่ะ
เป็นคนบ้าจี้
ไหวไหมอะ
<laughs> ไหวไหมถ้าไม่ไหวบอกพยาบาลได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโรสลิน คุณโรสลินบอกหน้าท้องสวยมาก ใช่แล้วค่ะ หน้าท้องสวยมากๆเลย คุณผู้ชมค่ะ ใครเข้าดูอยู่ตอนนี้อยากมีหน้าท้องสวยและมีเสน่ห์แบบนี้นะคะ
นวดไม่ได้เลย
กดไลค์กดแชร์ให้น้องข้าวๆค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลย ตอนนี้นะคะ ดูดนะคะ ไขมันหน้าท้องสร้าง Sexy line ทำให้ เอล เอส ด้วยค่ะ คุณผู้ชมทางบ้าน แล้ววันนี้คุณจอยดูดไปกี่วันแล้วนะ
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ย้ำว่าเดือนหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้โอ้โห Sexy line ลายชัดมาก คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ให้ดูเลยว่า Sexy line เป็นยังไง คุณผู้ชมแยกแยะนะว่า Sexy line กับซิกแพคไม่เหมือนกัน ซิกแพคจะเป็นของคุณผู้ชายนะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ซิกแพคจะเป็นลอนแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะ แต่คุณผู้หญิงจะเป็นร่องสิบเอ็ดแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ คุณจอยจักรจี <laughs> บ้าจี้แล้ว คุณจอยบ้าจี้แล้วนะอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ใครอยากมีหน้าท้องเรียบแบนสวย ใครอยากมีหน้าท้องที่เรียกได้ว่าเหมือนการออกกำลังกายมานานแสนนานแล้วได้มัดกล้ามเนื้อหน้าท้องที่สวยแบบนี้ กดคอมเมนต์เข้ามาค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ใครอยากได้คะที่ดูอยู่ตอนนี้
สุดยอดมากเลย
ค่ะ ใช่แล้ว ใครอยากได้หน้าท้องสวยๆแบบนี้
สุดยอดมาก
กดหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้นะ
อืม
เป็นการดูดไขมันสร้าง Sexy line ไปเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
ค่ะ เลิศ อืม
หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ดูเลยมิติของหน้าท้องนะ คุณผู้ชมทางบ้านนะ ดู curve ของหน้าท้องคือดีมาก
ค่ะ
ดีมากเป็นร่องชัดเจนเลย
ใช่แล้ว เป็นร่อง สิบเอ็ด ขึ้นมาชัดเจน เวลาใส่เสื้อผ้าชุดไหนมันก็ดูสวยนะใส่เสื้อเอวลงเอวลอย
ใช่แล้ว
ใส่บิกินงบิกินี่ คุณผู้ชมขา
ค่ะ
ก็สามารถใส่ได้อย่างมั่นใจ และที่สำคัญคือ
ค่ะ
ไม่ทิ้งรอยแผลเป็น
ใช่
ไม่เห็นรอยแผลเป็นอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ใช่แล้ว
อยากจะให้บอกอีกรอบหนึ่งได้ไหมว่าเจ้าตัวเครื่องเนี้ยมันช่วยอะไรบ้างหลังจากที่เราทำศัลยกรรมไป
ค่ะ ได้เลยค่ะอันนี้นะเป็นเครื่อง
อืม
อาร์ เอฟ
ค่ะ
เป็นการนวด อาร์ เอฟ ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นการปล่อยคลื่นเป็นการปล่อยคลื่นนะ คุณผู้ชมความถี่สูงนะคะ
อืม
เข้าไปสู่ชั้นใต้ผิวหนังเลย
อื้อฮื
ตัวนี้จะช่วยกระชับผิวนะคะ
อ
คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะ
กระชับผิวหลังจากนะคะ การดูดไขมันให้ผิวชั้นนอกเนี่ยกระชับตัวได้เร็ว
อืม
เข้าที่ได้เร็ว
ค่ะ
เข้ารูปได้เร็วค่ะ
อืม
และที่สำคัญนะ
อืม
หากใครยังไม่ได้ผ่านการดูดไขมันมาก็สามารถดูดได้ค่ะ คุณผู้ชม เอ้ย ก็สามารถนวด อาร์ เอฟ ได้ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านคะ
สามารถทำได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะโอ้สุดยอดเลย
สามารถทำได้หมดเลย สุดยอดจริงๆค่ะ แล้วตอนทำนะ บางคนก็จะจักจี้แบบนี้ บางคนก็จะรู้สึกรู้สึกบอกว่าอุ่นๆ ใช่ไหมคุณจอย แต่คุณจอยบอกว่าจักจี้ จักรจี้เพราะว่าเป็นคนบ้าจี้นะ คุณดุษฎีหัวใจมาแล้วขอบพระคุณมาก อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำก่อนที่จะมีหน้าท้องเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้ ก่อนที่หน้าท้องจะมีเสน่ห์แบบนี้ ดูเลยหน้าท้องก่อนทำค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
เนาะใครที่ตัวเล็กแต่อุดมไปด้วยไขมันอยากจะมีหนังห่น้าท้องนะคะ
ใช
ที่มันดูแบบว่ามีลายกล้ามเนื้อที่สวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มี sexy line ที่มันดูดี
ใช
นะก็ต้องบอกเลยว่ามาจัดเลยแล้วคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ
่ ค่ะ ดูเลยนะอันนี้หน้าท้องเดิมค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน
อืม อืม
เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่หน้าท้องก็แบนไปเฉยๆ
ใช่แล
ดูไม่มีเสน่ห์
้ว
ดูไม่สะกดจิตสะกดใจค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลย
ก็เลยนะคะ เข้ามาที่คิวคลินิก
อืม
มาให้คุณหมอสร้าง sexy line ให้เพียงหลับตื่นเดียว
ค่ะ
อ่า sexy line แบบนี้สร้างขึ้นนะคะ เพียงหลับตื่นเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ตื่นมาก็มี sexy line แบบนี้เลยค่ะ แล้วตอนแรกนะดูเลย หุ่นจะเป็นทรงกระบอกกระบอกหน่อย แต่ตอนนี้ เอว เอส แล้วคุณพยาบาล อุ้ย เอว เอส มากตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ เอว เอส เอวสวยมากและที่สำคัญไม่ทิ้งรอยแผลเป็นด้วยเนาะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นสำหรับใครที่บอกว่าพยายามออกกำลังกายมาหลายรอบแล้ว ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ พยายามซิทอัพวันละหลายร้อยรอบแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จ บอกเลยว่าการดูดไขมันสร้าง sexy line เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เห็นผลทันทีนะ ย้ำว่าเห็นผลทันทีหลังทำเสร็จทันที คุณจอยขาเป็นยังไงบ้าง หลังทำไปตอนนี้ชีวิตดีไหม
ชีวิตดีค่ะ
ดีมาก
ดีมากเลย
ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ค่ะ มันเป็นยังไงคือ
ใส่เสื้อผ้าง่าย
อ่าใส่เสื้อผ้าง่าย ใส่เสื้อผ้าตัวไหนก็สวยเนาะและที่สำคัญนะคุณผู้ชมทางบ้านนะ ใครดูดไขมันไปแล้ว เราก็มีบริการนะคะ นวด อาร์ เอฟ แบบนี้ให้ฟรีจากคุณพยาบาลผู้เชี่ยวชาญชำนาญการสูงของเราแบบนี้นะคะ ดูเลยพยาบาลของเรานะคะ มีความชำนาญในการนวด อาร์ เอฟ มากๆนะคุณผู้ชม เครื่อง อาร์ เอฟ เนี่ยเรานำเข้ามาจากอเมริกานะคะ ปล่อยขึ้นความถี่สูงเข้าไปสู่ชั้นใต้ผิวค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน ไม่ระคายเคืองผิวนะคุณผู้ชม ไม่ทำลายผิวหนังด้านบน ไม่ทำให้ผิวหนังด้านบนไหม้หรือเบลอนะคุณผู้ชมทางบ้าน แค่จะรู้สึกอุ่นๆ หรือว่าจักจี้แค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน ใครที่บอกว่าฉันยังไม่อยากดูดไขมันแต่อยากยกกระชับผิวหนังด้านนอกนี่เลยค่ะ เครื่อง อาร์ เอฟ เนี่ยค่ะ การนวด อาร์ เอฟ นี่แหละตอบโจทย์มากที่สุด นวดได้หลายจุดมากเลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สามารถนวดได้หลายจุดหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นบริเวณเหนียง หน้า แขน คอ อุ้ยทุกอย่างหน้าท้องได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมทางบ้าน และที่สำคัญไม่เป็นอันตรายด้วยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเครื่องของเราที่นำมาเข้าใช้กับคนไข้เนี่ยผ่านอย.ไทยและต่างประเทศแล้วนะคุณผู้ชมทางบ้านนะ ใครว่าหน้าท้องแบบนี้สวยนะคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ใครชอบหน้าท้องแบบนี้บ้าง กดหัวใจรัวๆเข้ามาค่ะ ใครว่าหน้าท้องแบบนี้สวยกดหัวใจรัวๆเข้ามาให้น้องข้าวค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สวยมากชอบมากเลิฟมากค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน หน้าท้องไม่ต้องแบนราบ เพิ่มเสน่ห์ให้กับหน้าท้องแบบนี้ด้วยการดูดไขมันสร้าง sexy line ค่ะ